รัมย์อย่างที่ท่านทราบเข้าไปเล่นรอบสองแล้วก็เจอศึกหนัก ในเดือนพฤษภาเนี่ยวันที่ 14 ก็ต้องเล่น วันที่ 11 12 ก็ต้องเล่นลีก เพราะวันที่ 14 มันเป็น เขาเรียกเหย้าเพราะนั้นเหย้าเนี่ยเราก็ปล่อยให้เล่นไปว่าไม่ต้องเดินทางเวลาพอ แต่ทีมตอนเยือนวันที่ 21 ซึ่งมันห่างจาก ลีกวันที่ 18 19 ในวันสองวัน แล้วเดินทางไปอุซเบกิสถาน ซึ่งเดินทางลำบากต้องมีการต่อเครื่องหลายหลายท่านก็เลยพิจารณาว่า ให้เลื่อนไป เป็นวันที่ 12 มิถุนายน นะครับ เดิมว่าจะให้วันที่ 19 แต่ว่าเนื่องจากทีมชาติมีโอกาสเดินทางไปเมืองจีนเดี๋ยวก็จะมีปัญหารอทีมชาติ ก็เลยให้เล่นซะก่อนเล่นวันที่ 12 มิถุนาก็หมายความว่า เฉพาะ บุรีรัมย์กับ BC เทโรใน TPL 11 ไปเล่น หลัง TPL 15 เฉพาะคู่เดียว ก็คือนี่คือ ข้อสรุปที่คุยกันนะครับ